สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ อันนี้เจ้ตุ่มก็มาไหว้พระที่วัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ
เกิดศรัทธาบูชาธรรมมือนี้ถือมันมาพร้อมกันนะผู้ที่มาเป็นเจ้าภาพกฐินทาน บูชาที่ดินสร้างพระใหญ่แล้วนั้นให้อยู่ชุ่มกับกินเย็นเดิน ปาสังเวียนมาเป็นแค่มาดองให้ได้หอมหอมเหลี่ยมเยี่ยมประจันกินหน่วยไปเป็นเจ้าภาพกฐินทาน บูชาที่ดินสร้างพระใหญ่แล้ว
ขึ้นไปข้างบน
ขอ ให้ร่ำ
ลองดูยายฝีมือยาย
ขอ
มาขึ้นไปข้างบนเลย
ให้ร วย ให้ถึงหวย ให้ถึงหวยให้ได้รวยตั้งแต่เดิม ใบแดงม่วง เริ่มใส่ถุงคนละเด้อ สู้กลัวสู้คนเด้อ โอ้ยพี่น้อง โอ้ยนั่นนามนะ เด้อพี่น้องทั้งหลายทั้งผู้หญิงผู้ชายไผก่อบวาทั้งคุณปู่คุณย่าผู้บ่าวผู้สาว
เด้ อ
ทั้งคุณอาคุณอาวเป่าขมาใส่บาตรเวลานี้เข้ามาหาโอกาสบำเพ็ญกุศลมาสร้างเนื้อสร้างตนนะเสบียงไปหน้า
ศาลา เดี๋ยวจะพาขึ้นศาลาข้างบนนะคะ
จะพากันคิดว่าท่านแล้วเบิดไปไผทำแล้วมิไรกำไรผลบุญน้ำช่วยที่ท่านหาคนป่วยท่านหาคนตายญาติสนิทมิตรสหายอยู่ไก่อยู่ไก่คณะกรรมการสิริเชียนสิไว้บอกข่าวโฆษณาให้มีใจศรัทธาให้เป่ามาบริจาคมาท่านมาฝากสร้างน้ำทำบุญเพื่อที่ได้เป็นทุนของเฮาอย่างไง ที่ได้เป็นแนวใจสะพานเงินสะพานทานท่านไปนำหาไปนำจะด้วยกันนะครับเนาะ บูชาที่ดินเป็นสินทรัพย์เป็นที่รองรับตั้งฐานสร้างพระใหญ่บูชาแล้วให้เกิดโชคและมีชัยรางวัลใหญ่ก็จะได้รอนานนะครับอันนี้ ขอให้ผลทานมือของท่านถึงกำไร
ฝันว่าหนูได้มาตรงนี้
ละ
แต่แก่ใหญ่นี่ใจใสกันเกิดท่านแล้วให้มั่งมี
ละ ดูเสาเราพาดูเสาใหญ่นะคะพี่น้อง
สาธุเด้อข้าพเจ้าขอเอิ้นช่วยเทพชมสวรรค์ผู้มีคำสาปติดตองลงมาใจ เดี๋ยวให้คุณนายเพิ่นอธิษฐาน
ก่อน
อ่ะอ่ะดูนาง
นะครับ มาจากไสครับ
เอาไปดูต้นโน้นดิต้นโน้นดิ
มาจากจังหวัดสมุทรปราการ
เอาไปดูต้นโน้นดิ
สาธุพ่อแก่ใหญ่ใจดีเศรษฐีใจ ผู้ลงทุนสร้างพระใหญ่ขอกราบหลวงพ่อเจ้าคุณวันนี้จากสมุทรปราการ
ไม่ถึงเลยใช่ไหม เอาแล้วหันหน้ามาดิทีนี้หันหน้าแล้วกางแขนออกเออโอ้
เนาะท่านได้มาร่วม อนุโมทนาที่ดินสร้างพระใหญ่หนึ่งพันบาทสองไร่สองงานขอเทพเจ้าบันดาลความโชคช่วย
ว้า ถึงไหม เอาสวัสดีช่องให้หน่อยเจ๊ช่องเจ๊ตุ่มพารวย
ขอให้คุณสมคุณยุพาบุญมาผลและครอบครัวจงร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญหนึ่งพันบาท
เศรษฐี
เศรษฐ
สองไร่สอีงงาน
เศรษฐี
ท่านทำมาค้าขายใดขอให้รุ่งโรจน์เทพเจ้าช่วยโปรดปราณีท่านให้ขยายสาขาสองสามสี่ห้าทั่วสมุทรปราการหกเจ็ดแปดเก้าสิบทั่วประเทศไทยขอให้คุณสมคุณยุพาคุณมาคม
อืม
มีสาขาสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าทั่ว
วิดพื้นได้ด้วยแปดครั้ง
เหรอ
ประเทศไทย
อยากไปดูได้นะ
สาธุโชคดีมีใจร่ำรวยถูกรางวัลใหญ่สามสิบล้านด้วยเถิดสาธุครับสวัสดีที่หนึ่งครับบ้านด้วยนะครับ
ดูข้างในไปเดี๋ยวเราจะพาเข้าไป
นี่เขาบอกว่าอยากให้ใส่กระโปรง
ขอบคุณพี่น้องจาก ผู้แก่ใจดีจากสมุทรปราการ
โครงสั้นไม่ให้ใส่
เดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะครับ
กระโปรงยาวก็
ลงมาแล้วอย่าลืมนะครับวัตถุมงคลใต้กุฏิหลังนั้นนะครับ
เออ
โอ้
มีวัตถุมงคลให้กับหลวงพ่อเจ้าคุณ ให้เป็น มงคลแก่ท่านด้วยนะครับ
ใหญ่มากเลย
อืม
ทำบุญหนึ่งพันบาท
เนี่ยหนูฝันว่าหนูได้ไปไหว้พระได้
แต่ก็ไม่รวม
เหรอ
ฝันแบบเนี้ย
เหรอ
ที่ดินนี้ก็เท่ากับ
วัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ
ที่รอง
ดูเสาแต่ละต้นพี่น้องดูเสาแต่ละต้นเสาไม้ทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้อง
ขอให้หนึ่งพันบาทรับทำปีกำลังขึ้นเมตตาหลวงพ่อเจ้าคุณเลย
เสาไม้นะคะ
ดูนะกอดคนเดียวไม่ได้ต้องกอดไม่เป็น
เหรอ
แฟนใจ
เหรอ
ใหญ่โต และใหญ่สมและก็องค์ยุพานะครับขอขอบคุณทุกท่านทุกคนตลอดทั้งมี
ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเรื่องทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ
ใหญ่มากที่เรา
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
ที่เรา